สวัสดีครับผมชื่อทองปนสุดรักนะครับสมรสแล้วกับคุณเนรวีสุดรักนะครับหรือว่าคุณอ้อมนะครับเรามีลูก2คนนะครับ เราอาจจะค่อนข้างเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง สูงพอสมควรครับถ้าจะเชื่ออะไรเนี่ยก็ค่อนข้างเชื่อยากนะครับหรือว่าถ้าต้องจะเชื่อเนี่ยก็ต้องมีหลักฐานหรือว่ามีเหตุผลเพียงพอที่จะโน้มน้าวตัวเองให้สามารถเชื่อในสิ่งนั้นได้ รุ่นพี่สิครับก็ชวนไปคริสตจักรไปเพราะว่าต้องการไปรู้ไปศึกษานะครับแล้วก็ในใจก็จะมีอคติก็บล็อกในความคิดในความเชื่อต่างๆจนกว่าที่เราจะพิสูจน์ได้นะครับตัดสินใจไปคริสตจักรต่อเนื่องราวๆ3 เดือนนะครับแต่เชื่อคืออ่านพระคัมภีร์ด้วยนิสัยเป็นคนชอบอ่านเพื่ออยากรู้แล้วก็อยากจะหาข้อมาหักล้างในบางอย่างที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะใช่นะครับแต่เราก็อ่านไปจนจบพระคัมภีร์มีหลายอย่างที่เป็นหลักฐานให้เราสามารถมัดความคิดเรามัดทัศนคติของเราแล้วก็มัดความเชื่อเราให้อยู่ได้นั่นคือจุดเริ่มต้นจริงๆคือเชื่อเพราะว่าพระคัมภีร์เลยครับ ช่วงที่เรียนจบใหม่ๆนะครับก็มี อาจารย์ท่านหนึ่งในคริสตจักรก็มาเชิญชวนในการไปเป็นเจ้าหน้าที่เต็มเวลานะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็กลับมาบ้านมาคิดทบทวนแล้วเราก็โทรศัพท์ไปหาท่านใหม่ว่าผมขอยกเลิกในการเป็น full time นะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็มีความเชื่อว่าถ้าเราได้เป็น full time เนี่ยเราจะได้มีความรู้ในพระเจ้ามากขึ้นนะครับจึงตัดสินใจไปเป็น full time แล้วก็ทำให้เราได้ fulfill ในด้านของความรู้ความเข้าใจในพระคัมภีร์แล้วก็ได้มีโอกาสได้รับใช้พระเจ้าด้วยครับ หลังจากที่เราได้เป็น full time แล้วนะครับระยะเวลา4 ปีนะครับก็ได้ออกมาเพื่อจะได้มาทำงานอย่างอื่นนะครับเราก็สัตย์ซื่อนะครับในการทำงานแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเมื่อเรามีลูกทั้งสองคนนะครับปัญหา มันมีขึ้นมาทันทีคือปัญหาเรื่องลูกนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นลึกซึ้งขึ้นซึ่งพระเจ้าทำให้ผมได้เห็นถึงความอัศจรรย์เห็นถึงฤทธิ์เดชของพระเจ้าแบบที่ไม่เคยรู้ว่าการวางใจพระเจ้ามันคือแบบนี้หรือ ปัญหาของผมเนี่ยเริ่มขึ้นจากการที่ตอนที่ลูกเรียนใน โรงเรียนนะครับตอนอนุบาล3นะครับแต่ปัญหาของลูกผมคือเขาไม่ยอมทำข้อสอบเราพยายามดูลูกของเราถ้าเป็นเด็กเกเรเราก็จะมองออกว่าลักษณะของเด็กเกเรเป็นอย่างไรคือเขาก็ มีพฤติกรรมปกตินะครับแล้วก็ไปโรงเรียนปกติเพราะเราไปรับไปส่งลูกอยู่แล้วแต่ปัญหาคือลูกเราเนี่ยไม่ทำข้อสอบนะครับการที่เขาไม่ทำข้อสอบเนี่ยมันเกิดปัญหาคือทำให้โรงเรียนไม่สามารถประเมินผลการเรียนได้นะครับถ้าเขาไม่สอบแล้วเขาจะเอาคะแนนที่ไหนมาประเมินต้องบอกว่ามันผ่านมาอย่างทุลักทุเลมากหลายรอบหลายราวมากนะคุณครูต้องใส่ใจต้องตั้งใจเราต้องผลักดันลูกเราต้องเคี่ยวเข็นลูกแต่มันไม่ได้ผ่านมาโดยง่ายๆมันยากมากที่ผ่านมาก็ เหนื่อยทั้ง ผมภรรยาแล้วก็คุณครูก็ต่างคนต่างเหนื่อยนะครับจนท้ายที่สุดตอนป.2 นะครับคุณครูก็บอกว่าคุณพ่อต้องพาน้องไปหาคุณหมอนะแล้วก็ไปทานยานะครับเราก็ตัดสินใจในการไปหาคุณหมอนะครับเราไปหาทั้งนักจิตวิทยาเด็กนะครับจิตแพทย์เด็กนะครับแล้วก็ไป ทดสอบ IQ นะครับแล้วก็ไปทดสอบ LD ด้วยนะครับเราไปหมดเลยนะครับ ปรากฏว่าผลก็คือว่าลูกของเราปกติแล้วคุณหมอก็บอกด้วยว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มีสติปัญญาเนี่ยเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานเกินกว่าเด็กปกติ มันยิ่งทำให้เรางงเข้าไปใหญ่ว่าในเมื่อเขามี IQ ที่เกินกว่าเด็กปกติแล้วทำไม เขาถึงไม่ทำข้อสอบเราก็ถามลูกลูกก็ไม่มีคำตอบนะครับคุณครูก็ถามลูกลูกก็ไม่มีคำตอบต่างคนต่างไม่มีคำตอบว่า ทำไมลูกเราถึงไม่ทำข้อสอบมันทำให้เราก็ยิ่งงงไปใหญ่แล้วตอนแรกเราตัดสินใจจะให้ลูกทานยา ก็บอกหมอว่าหมอสั่งยาได้นะครับจะ คิดว่าต้องตัดสินใจแล้วล่ะให้ลูกทานยาแต่คุณหมอก็บอกว่าไม่จำเป็นเพราะว่าลูกเราไม่ได้เป็นอะไรลูกเราปกติทุกอย่างดังนั้นไม่ให้ทานยาปัญหามันแรงขึ้นคือในป.3 นะครับป.3 เทอมที่1เพราะว่าป.4 เนี่ยโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มงวดด้านของวิชาการมากๆเลยนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องการให้ลูกเปลี่ยนโรงเรียนด้วยเพราะว่าวิถีชีวิตหรือว่าการวาง step ของเราอนาคตเราก็วางไว้แบบนี้อยู่แล้วถูกไหมครับคุณครูก็ไม่รู้จะทำยังไงคุณครูก็เลยบอกว่างั้นขอดูอีกเทอมหนึ่งคือเทอม2ของป.3 นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับลูกเราเนี่ยจะ ไม่ได้เรียนต่อที่นี่ทุกครั้งที่มีการสอบนั่นคือเป็นสนามรบ ของครอบครัว คนหนึ่งก็ต้องโทรถามครูคนหนึ่งก็ต้องรอรับคำตอบว่าจะเป็นยังไงทั้งที่เรารู้แหละว่าคุณครูจะรายงานว่าอย่างไรแต่เราก็ต้องลุ้นทุกครั้งอันนี้คือความ ทุกข์ใจของเรานะครับช่วงระหว่างนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากับภรรยาเนี่ยพยายามประคับประคองก็คือเราจะไม่บ่นต่อว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อกับพระเจ้าในการ ใช้หลักการพระเจ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าจะให้สิ่งดีเสมอแต่แค่เรา ไม่เข้าใจพระเจ้า เรามีโอกาสที่จะไม่เข้าใจแต่เราไม่สามารถสงสัยพระเจ้าได้เหมือนเรากับคุณพ่อเราไม่สามารถสงสัยได้ว่าคนนี้เป็นพ่อเราแต่เราอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อสอนเราแบบนี้พ่อพาเราไปแบบนี้เราไม่เข้าใจแต่เราจะไม่มีทางสงสัยพระเจ้านี่คือสิ่งที่เรา ประคองในครอบครัวทั้งสองคนตลอดมา ท้ายที่สุดคือขอมอบลูกชายเนี่ยไว้กับพระเจ้าแต่การมอบของผมเนี่ย ผมมอบด้วยความวางใจพระเจ้าลึกๆเลย คือลึกๆเรามีความเชื่อว่า เขาจะต้องดีขึ้นแต่ไอ้ความมั่นใจลึกๆเราบอกไม่ถูกว่ามันคืออะไรเราอธิบายคำว่ามั่นใจในพระเจ้าลึกๆอะมันบอกไม่ถูกแต่เรารู้แต่ว่า เรามอบเขาไว้กับพระเจ้าแล้วก็มั่นใจลึกๆว่า พระเจ้าจะทำให้เขาดีขึ้น ในขณะที่เราเข้าไปหาพระเจ้ามีช่วงหนึ่งผมเข้าไปหาพระเจ้าแบบว่าไม่พูดอะไรเลยนะครับผมก็ไปนั่งฟังนั่งนิ่งกับพระเจ้านั่งใคร่ครวญเพราะว่ามันไม่รู้จะพูดอะไร มันผ่านมาหมดแล้วมันไม่รู้จะพูดอะไรมันพูดไม่ออกแล้วเราก็ไม่รู้จะสรรหาคำพูดอะไรมาอยู่ต่อหน้าพระเจ้ารู้แต่ว่าตอนเนี้ย นั่งอยู่หน้าพระเจ้าแล้วขอมอบลูก ผมเข้าไปหาพระเจ้าส่วนตัวคนเดียวแล้วก็นั่งอธิษฐานกับพระเจ้านะครับแต่เป็นการอธิษฐาน ที่ผมก็ไม่เคยทำมาก่อนคืออธิษฐานแบบมันไม่มีเสียงพูดเราพูดอะไรไม่ออกเราพูดอะไรไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีคำจะพูดมันไม่รู้จะพูดอะไรต่อพระเจ้าเรารู้แต่ว่าเราอยู่ต่อหน้าพระเจ้าช่วงระหว่างที่เงียบๆนั้นเนี่ยผมสัมผัสได้ว่า มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานแทนเรา นะครับพูดแทนเราแล้วก็ ปลอบเราแล้วก็ อยู่กับเรานะครับแล้วก็เรารู้ว่านั่นคือการ อธิษฐานจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานแทนเรา และสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ ผม มีประสบการณ์ในการเชื่อและก็วางใจแล้วก็มอบ เขาไว้กับพระเจ้าจริงๆแบบจากใจส่วนลึกจริงๆโดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าพระเจ้าต้อง ตอบคำอธิษฐานเป็น1 2 3 4เหมือนที่เราเคยอธิษฐานมาก่อนเราวางใจเต็มที่แล้วเราก็มอบให้กับพระเจ้าแบบนั้นแล้วหลังจากที่ผมอธิษฐานในค่ำคืนนั้นนะครับแล้วเราก็ได้สัมผัสถึงการไว้วางใจในพระเจ้าแล้วผมก็ใช้ชีวิตปกติ เพราะเรารู้สึกว่าเราโล่งมากทั้งที่เหตุการณ์มันยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแต่หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาพระเจ้าเปลี่ยนพระเจ้าไม่ได้ทำให้ผมแค่รู้สึกโล่งใจขึ้นแต่พระเจ้าเปลี่ยนสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือ นะครับจากเดิมที่คุณครูต้องมารายงานในการเรียนหรือรายงานในการทำข้อสอบไม่เสร็จ ทุกครั้งเนี่ย แล้วก็มีช่วงที่ลูกชายผมสอบนะครับก่อนที่เราจะไปค่ายก็จะมีการสอบเก็บคะแนนนะครับปรากฏว่าลูกชายผม ทำข้อสอบทุกวิชาแล้วก็ทำเสร็จทุกวิชาแล้วก็เป็นครั้งแรกที่คุณครูไม่โทรศัพท์มารายงานผลเลยว่าเขาไม่ทำข้อสอบนี่คือเป็นครั้งแรกที่เราโล่งมากแต่ครูกับเราก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะมอนิเตอร์กันต่อเพราะเหลืออีกเทอมหนึ่งคือเทอม2ของป.3 แล้วเราก็มอนิเตอร์กันมาปรากฏว่าลูกชายของผมทำงานเสร็จ สอบครบทุกวิชานะครับแล้วก็สอบเสร็จทุกวิชาแล้วที่น่าอัศจรรย์คือน้องสอบคณิตศาสตร์ได้คะแนนเต็มแล้วก็ทั้งห้อง30กว่าคนเนี่ยมีแค่3คนเท่านั้นที่ได้คะแนนเต็มนี่คือสิ่งที่อัศจรรย์มากที่พระเจ้าสามารถเปลี่ยนเขาได้เขาสอบผ่านทุกวิชาเป็นครั้งแรกที่ รอบ3ปีที่ลูกชายผมไม่ต้องสอบซ่อมแม้สักวิชาเดียวนะครับนี่คือสิ่งที่อัศจรรย์มากและทั้งหมดทั้งปวงที่เกิดขึ้นมันเป็นผลมาจากการที่เราได้เรียนรู้จักในการมอบไว้กับพระเจ้าผมเชื่อในพระเจ้าผมเชื่อในหลักการพระเจ้าผมเชื่อในความเป็นพระเจ้าแต่ผมไม่เคยมีประสบการณ์ในการไว้วางใจแล้วก็มอบปัญหาที่เกินความเข้าใจของเราเนี่ยไว้กับพระเจ้าผมไม่เคยเลยแต่นี่เป็นครั้งแรกและเป็นประสบการณ์ที่ชัดเจนมากจากคนคนหนึ่งที่มักจะใช้ตรรกะหลักการเหตุผล ทัศนคติส่วนตัวในการมาตีกรอบตัวเองและในการคาดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่พระเจ้าทำให้ผมเห็นว่าพระเจ้าเป็นมากกว่านั้นพระเจ้าทำได้มากกว่านั้นพระเจ้ายิ่งใหญ่มากกว่าความคิดของเราเยอะมากนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มากๆแล้วไม่ใช่แค่นั้นคือผมรู้ว่าพระเจ้า ใช้น้องปนนท์มาสอนผมให้รู้จักการยอมถ่อมใจแล้วก็เชื่อ ในพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่และสามารถทำอัศจรรย์อะไรก็ได้ในชีวิตของเรา สุดท้ายนี้นะครับอยากจะหนุนใจอยากจะให้ทุกท่านลองเปิดใจแล้วก็ได้เรียนรู้จักพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็ลองเอาสิ่งที่เราเป็นภาระปัญหาหนักเป็นทางตันที่เราไม่มีทางออกหรือเราพยายามทำแล้วแต่มันไม่สามารถสำเร็จลองเข้ามาอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยการยอมวางใจแล้วก็มอบภาระปัญหานั้นไว้กับพระเจ้าผมเชื่อว่าพระเจ้าที่ผมรู้จักมา 26-27 ปี พระเจ้าช่วยเหลือผมอย่างไรพระเจ้าก็จะช่วยเหลือทุกท่านเช่นเดียวกันครับ